เอาโขนไปเล่นกับสื่ออย่างไรแน่นี่บ้านนี้อ่ะปรบมือให้กับหอสมุดกลางครับอันนี้ อันนี้ที่สุดจริงๆนะ <laughs> ผมผมต้องยอมรับว่าเป็นพีซหนึ่งที่เป็นที่สุดของประเทศไทยนะครับขออนุญาตพูดออนไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับที่คนที่อยู่ในประชาคมโขนและศิลปวัฒนธรรม ช่วยมาดูฮะ ช่วยมาดูที่ชั้นสี่ของใช่ไหมชั้นสี่ใช่ไหมครับของอาคารด้านนี้เขาเรียกอาคารอะไรอะครับ อาคารสามชั้นสี่อาคารสามสำนักหอสมุดกลางรามคำแหง ท่านจะมาเจอสิ่งนี้ครับ สิ่งนี้ทำมาจากใจ ข้อที่งามที่สุดของงานชิ้นนี้ก็คือหัวใจของคนทำ ผมกราบเลยฮะกราบใจคนทำตรงแง่ที่ว่า เอารายละเอียดโขนทุกอย่าง มาจำลองให้อยู่ในห้องเล็กๆแต่ตอบโจทย์ทุกโจทย์ในห้องเดียว ผมสามารถสอนโขนโดยพาเด็กมาเดินที่หน่วย นิทรรศการนี้ได้แล้วเคลียร์ทีเดียว เขาพยายามทำอะไรบ้างแม้ว่าเขาไม่ได้อยู่ในแวดวงศิลปวัฒนธรรมอย่างผมนะ เขาทำหุ่นจำลองโรงโขนนี่โรงโขนนั่งราวนะซึ่งปัจจุบันแทบไม่มีใครจัดแล้วนะ แถมยังรู้รายละเอียดไปอีกว่าไอ้โรงโขนนั่งราวเนี่ยมันต้องใช้ปี่พาทย์สองวงนะ มีวงหัววงท้ายนี่คนทำมีความรู้ นะฮะรู้ไปอีกว่าไอ้โขนนั่งราวเนี่ยพระรามพระลักษณ์ต้องใส่หัวโขนปิดหน้าเหมือนโขนโบราณ โขนในยุคปัจจุบันที่คุณเห็นพระรามพระลักษณ์เนี่ยแต่งหน้าฉ่ำสวยแล้ว โบราณจริงๆใส่หน้าคลุมหมดเลย อันเนี้ย เป็นสื่อที่ดี หรือแม้กระทั่งมุมมองจากหลังโรงโขน โขนหน้าจอหรือการเชิดหนังใหญ่ที่อยู่บนจอ เราเป็นผู้ดูเราก็เห็นแต่ข้างหน้า มาที่หน่วยศิลปกรรมเนี่ยครับคุณจะได้เห็นภาพข้างหลัง ของ โรงโขนว่าเอาปีพาทย์ไปไว้หลังจอเนี่ยเห็นไหมแล้วไอ้โขนไปอยู่ข้างหน้านะแต่ไอ้เชิดหนังจะมาอยู่ตรงตรงนี้นะอันนี้คือรายละเอียดที่ดี มีคนเข้ามาดูเยอะแยะเลยครับผมแอบตาม Facebook อยู่นะฮะแอบดูอย่างเป็นเงาผมเหมือนพระอินทร์น่ะนะฮะผมก็จะมี iPad อันหนึ่งนะฮะแล้วผมก็จะส่องแว่นอ๋อ ที่นั้นที่นี่ทำอะไรนะฮะ อันนี้อันนี้เป็นความงามในแวดวงศิลปวัฒนธรรมรวมไปถึง การทำหุ่นจำลองต่างๆอันนี้บอกแม้กระทั่ง process ในการทำ โรงเรียนต่างๆอยากจะเอาไปทำไว้สอนหนังสือ ก็ทำได้ รวมไปถึงนี่ ไอ้พวกนี้ วิธีการสอนโขนอันนี้เรียกว่าอะไรนะ รู้จักไหมฮะ ถีบเหลี่ยมโอ้โหนี่ทำมากับมือใช่ไหมเพราะนี่คนทำเขาอยู่ตรงนี้ ถีบเหลี่ยมฮะเป็นท่าที่คนเรียนโขนเกลียดที่สุด เพราะอะไรฮะ เจ็บเนี่ยครูเอาไปพิงอยู่กับเสาครูนี่นะแล้วครูก็เอาขายัน ให้ได้ขาที่แบะออกไปสองข้างหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ไอเด็กๆเนี่ยก็ยังพอทุเลานะแต่เด็กๆมันก็ร้องไห้เหมือนกันนะมันจะไม่เรียนโขนก็เพราะไอ้ถีบเหลี่ยมนี่แหละนะฮะคุณคิดดูสิว่าถีบอย่างเงี้ย ร้องไห้เลยนะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาทำมาเป็นตุ๊กตาน่ารัก เอาไว้ให้ นักเรียนมาดูแล้วโอ้ยอยากเรียนค่ะครูบ๊อบนะฮะฉะนั้นไอ้ตุ๊กตาเนี้ยมันไม่เห็นความเจ็บ <laughs> นะฮะแต่ภายหลังเนี่ยมีน้ำตาทุกคนนะฮะส่วนใหญ่ครูก็จะถีบแล้วก็จะให้ร้องเพลงชาตินะฮะอ่ะ เนี่ยเด็กทุกคนที่ผ่านการเรียนไม่เคยร้องเพลงชาติจบฮะประเทศประไทย รวมเลือดเนื้อชาติไทยแล้วก็ร้องไห้นะร้องเพลงชาติไทยไปแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยนะฮะ อันเนี้ยดีมากนะครับเป่าประกาศไว้ตรงนี้เลยนะใครที่ยังไม่ดูนิทรรศการจะมีถึงไหนครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ อ่าโอเค โอเคห้ามเปลี่ยนนะห้ามเปลี่ยนนะอ่ะเดี๋ยวผมจะได้ช่วยขายของนะฮะเดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนฉะนั้นใครที่ดูไลฟ์สดอยู่นะครับ สถาบันไหนหน่วยงานไหนจะมาดูก็ทำเรื่องเข้ามานิดนึงบอกหอสมุดกลางของรามคำแหงไว้นะครับแล้วก็พามาดูเป็นหมู่คณะก็ได้นะครับอันนี้คือพีซที่หนึ่งนะฮะที่ผมอยากอวด